สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมากินต้มเส้นหลังบ้านค่ะ มีแดดค่ะ วันนี้แดดแรงมากก็เลยออกมานั่งนอกบ้านค่ะ ให้ดูหลังบ้านต่อยนะคะเพื่อนๆ ให้ดูน้องเหมียวนะคะ น้องมาหาจับหนูค่ะ ก็เลยเอาอาหารไปเทให้น้องเหมียวค่ะ ไม่กล้าทำอะไรแรงค่ะ กลัวน้องเหมียววิ่งหนีค่ะ โอเคค่ะ ต่อยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ